สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาตอนเย็นนะครับ เรามีกันแค่นี้นะครับ ไม่กี่องค์นะครับ อ่ะ อย่าลืมนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับนะ อี พี นี้นะครับไป อ่ะนี่เริ่มเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งกับองค์ที่สองเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับ ก้นเงินนะครับ นี่ก้นเงินแท้นะครับ อ่าองค์ละห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ กิ่งหลวงปู่ทิมนะครับ องค์ละห้าร้อยบาทนะครับ ก้นเงินแท้นะครับ มีสององค์นะครับอ่ะผมจะไม่บอกหมายเลขนะครับ ผมจะไม่ได้บอกหมายเลขนะครับ พระมีน้อยนะครับ อ่าดูเอานะครับ สนใจก็บอกมาเลยนะครับ ชอบพระองค์ไหนนะครับ องค์ละห้าร้อยบาท กิ่งปู่ทิมก้นเงินนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นกิ่งหลวงพ่อเกษมเนื้อนวะนะครับ นี่กิ่งหลวงพ่อเกษมเนื้อนวะนะครับ ออกปีน่าจะออกปีหนึ่งกว่านะครับ นี่ออกพร้อมเหรียญหนูอะน่าจะจำไม่ผิดนะครับ เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่า ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันเท่าไหร่นะครับ นี่เป็นเนื้อนวะนะครับ แก่ทองนะครับ นี่กิ่งหลวงพ่อเกษมนะครับ หนึ่งพัน บาท กิ่งหลวงพ่อเกษมเขมโก อ่า ต่อไปครับ หลวงปู่ทวดเมื่อวานนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งองค์นะครับ นี่เป็นตัดชิดเนื้อนวะแก่ทองนะครับ อ่า นี่นะครับแปดร้อยบาทนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อนวะแก่ทองนะครับ อ่า ยังเหลืออีกหนึ่งองค์นะครับ แปดร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ มีมาคลิปนี้สั้นๆเรียวๆเลยนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปเหรียญพ่อลุงนะครับ เนื้อเงินนะครับ อ่า โดนตีกลับมานะครับ ไม่รับของดองไว้ โอ้โห เป็นอาทิตย์เลยนะครับ ไม่รู้จะปิดทำเพื่ออะไรนะครับ อ่า ขายประชดนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะ เนื้อเงินนะครับ ขายประชดเลย ห้าร้อยบาท อ่ะ ดูไว้ ไอคนที่ปิดอะเนี่ยดูไว้ เออ เนี่ยกูต้องมาขายห้าร้อยบาทนี่ ไอพวกปิดแล้วไม่รับของอะดูไว้จำไว้ ผมจำจดไว้หมดทุกคนนะ ไอพวกไม่รับของอะแล้วก็มีบางคนไม่รับของแล้วยังโทรมาสั่งอยู่นั่นนะมี มีประเภทเนี้ย ขอระบายหน่อย อ่า ต่อไปนะครับ เป็นพระสังกระจายหลวงพ่อแก้วนะครับ พร้อมกระเช้าเงินนะครับ ไม่ค่อยได้เจอนะครับ อ่า ขึ้นกล้องให้หน่อยละกัน องค์นี้ องค์นี้ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ อ่า เป็นพระสังกระจายหลวงพ่อแก้วนะครับ หายากนะครับ นี่ เนื้อผงนะครับ ลงรักนะครับ กระเทาะนะครับ แต่ไม่หักนะครับ นี่กระเทาะลานด้านหลังนะครับ เพราะความเก่านะครับ แล้วเขาเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังมาหมดเลยนะครับ เลี่ยมเป็นกระเช้าเงินโบราณนะครับ อ่า นี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ สังกระจายหลวงพ่อแก้วนะครับ นี่ดูดิโหด้านในดิหืมเลย มันลานธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่มีรักนี่เป็นผุยผงไปหมดแล้วนะเนี่ย อ่า ต่อไปอันนี้ปิดตาไม่รู้ที่นะครับ ขอแปดร้อยบาทเช่นกันนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ นี่แปดร้อยบาทนะครับ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ นี่นะครับ นี่ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ นี่นะครับ นี่นี่นี่โอ้โหนี่ดูดิ นี่อ่าใครรู้ที่แบ่งไปครับนี่ปิดตากลมๆตาต่อไปนี้จะเป็นพ่อแก้วนะครับพิมพ์เล็กนะครับหลังแบบนะครับพิมพ์เล็กนะครับดูนะครับสภาพผ่านการใช้มานะครับ แต่เนื้อจัดดีนะครับผมซื้อมาซื้อมาก็บอกตรงๆซื้อมาโดนมาหลายร้อยนะครับแต่ผมเอาแปดร้อยบาทนะครับ นี่ใครชอบเนื้ออย่างนี้นะครับผมไม่ค่อยได้เจอนะครับมันสะดุดตาซื้อเพื่อเป็นศึกษาศึกษาเสร็จก็แบ่งปันกันต่อไปนะครับ ในราคาแปดร้อยบาทนะครับนี่ปิดตาพ่อแก้วนะครับ อ่านี่เป็นไงองค์สุดท้ายชอบก็ทักมา มีแค่นี้แหละ อี พี ตอนเย็นนะ <laughs> อ่าอย่าลืมนะครับสนใจนะครับลงแก้เหงานะครับไม่มีพระลง พระพรุ่งนี้พระถูกมีแต่พระแพงหมดแล้วสนใจอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มานะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับจำไว้ให้แม่นนะครับกับพระเครื่องทั่วไทยตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับสวัสดีครับ